สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาที่งาน Ragnarok Real World Experience Bangkok 2024 ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 10โมงครึ่งงานจะเริ่ม 11โมงนะคะ จินได้เข้ารอบแรก ก็อันนี้ทางเข้าค่ะ น่าจะเป็นทางออกด้วยเพราะว่ามีของที่ระลึกขายอยู่ตรงนู้นนะ ทางเข้าอยู่ทางนี้ นี่นะคะคือแผนที่เราสามารถเข้าได้จากจุดนี้ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในเนี้ยห้องไหนก็ได้เป็นเวลา 45 นาที แต่เราจะออกไปทางเดิมไม่ได้นะ ก็คือเราต้องออกทางนี้เลย เข้าอันนี้ปะ อ๋อ เข้าอันนี้ เลือกเข้าอัลเบอร์ตาไปเรือผี หรือว่าจะย้อนมาพายอน เข้าถ้ำพายอน เข้ากิฟเฟน อันกิฟเฟน Underground มอร็อกพีระมิด อ๋อ Final Level 99เรามาทีหลังได้เนาะ ออกมาทะลุห้องนี้ หรือว่าเราสามารถไปเมืองทั้งหมดเข้าอิสลูด อ๋อ โอเค
ทั้งหมด 45 นาที
สำหรับวิธีการซื้อตั๋วค่ะ ก็เข้ามาที่ icvticket.com แล้วก็จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างตรง recommend event ก็จะเป็นการ เข้าซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะ โดยงานจะจัดที่ Central World ชั้น 8 ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมถึง 21 เมษายน ปี 2024 ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะมีบอกว่า Early Bird ก็คือคนที่ซื้อตั๋วในระหว่างช่วงวันที่ 7 ธันวาคมปีที่แล้ว ถึง 31 มกราคมปีนี้ค่ะ ในราคา 599 บาท จะได้รับไอเทม มี 3 ต่อค่ะ ก็คือมี Booster Pack มี Monthly Costume แล้วก็ Transformation Scroll ซึ่งหลังจากที่เราไปลงทะเบียนในหน้างานนะคะ เสริมตรงนี้เพิ่มนิดนึงว่าการ redeem item code ที่เราได้จากบัตร Early Bird นะคะ จะต้องมาทำตรงบริเวณทางออกเท่านั้น โดยโต๊ะจะอยู่ขวามือหลังจากที่เราออกมาจากห้องเลเวล 99 แล้วค่ะ ตรงเป็นบริเวณหน้าที่ขายของที่ระลึกอะค่ะ จะมีโต๊ะอยู่ อีเมลมันก็จะเด้งเข้ามา แล้วก็จะเป็นโค้ดของทั้ง 3 รหัสนี้ค่ะ โดยที่ถามทางทีมงานมาแล้วค่ะ ว่าโค้ดไอเทมจะใช้ได้ถึงวันที่ 24 เมษายน ส่วนตัว Booster Pack อะค่ะ จะใช้ได้ถึงวันที่ 25 เมษายนค่ะ ในการสมัครอะค่ะก็ให้เราเลือกรอบที่เราจะเข้าดูค่ะ โดยวันหนึ่งจะเปิด 10 รอบ โดยทั้ง 10 รอบอะค่ะจะมีเวลา 45 นาทีที่ให้เราได้เดินสำรวจในฮอลล์ทั้งหมด ไม่รวมตอนซื้อของที่ระลึกนะคะ ก็คือหลังจากที่ฮอลล์เปิดปุ๊บ ก็คือมีเวลาเดินอยู่ในนั้น 45 นาที เราจะเดินเดินเข้าเดินออกห้องนู้นห้องนี้ได้เลย แต่ว่าเราจะเดินย้อนกลับมาทางเข้าที่เราเข้าในตอนแรกไม่ได้ ในการสมัครเราก็กด Buy Now ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาจะ require ให้เราล็อกอิน พอเราล็อกอินเข้าไปในตรงนี้ค่ะ เราก็สมัคร My Account ไปตรงนี้ หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ในหน้าจอค่ะ ก็จะให้เลือกวันที่ที่เราจะไป ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันเปลี่ยนวันที่และเวลาไม่ได้ ดังนั้นก็ให้เลือกอันที่เราจะไปแน่นอน อันนี้สมมติว่าเราเลือกไปวันเสาร์เนาะ เราก็เลือกรอบได้เลยค่ะ ตรงนี้มีจัดถึงรอบ 2 ทุ่มเป็นรอบสุดท้ายของวันค่ะ ทั้งหมด 10 รอบ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นว่าตั๋ว Early Bird ราคา 599 บาท อันนี้เราก็เลือกสมมติเราไปแบบกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไป ในส่วนของเงื่อนไขอะค่ะ ก็จะมีรายละเอียดบอกตามนี้เลย ว่าจะเปลี่ยนวันเวลาไม่ได้นะ เข้าแล้วออกไม่ได้นะ จ่ายเงินแล้วจะขอ refund ไม่ได้ทุกกรณี แล้วก็ตั๋วเนี้ยค่ะ ก็จะได้ item เนาะ ได้โค้ด item 3 อันที่หน้าเว็บค่ะ พอเรากด buy ticket ปุ๊บก็จะเข้า process ซื้อ พอซื้อเสร็จมันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้ค่ะ เป็นการจองตั๋วสำเร็จ แล้วพอเราคลิกที่ ticket number ตรงนี้ค่ะ มันก็จะเด้งออกมาเป็นอันนี้ ให้เรา cap screen หน้านี้ไปก็ได้ แล้วก็ไปสแกนตรงทางเข้าหน้างานได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเอา QR code เนี้ยค่ะ ไปสแกนหน้างาน เขาก็จะมีการให้เราลงทะเบียนเพื่อสร้างโปรไฟล์ แล้วก็มีคำถาม 3 ข้อ เพื่อดูว่าเราเหมาะจะเป็นอาชีพไหน แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่มีผลอะไรในงานนะคะ เป็นกิมมิคให้เล่นสนุกๆ จากนั้น QR ที่ได้จากการสร้างโปรไฟล์ค่ะ เราก็จะเอานำไปสแกนในจุดต่างๆ ภายในฮอลล์ข้างในค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ เพื่อรับรางวัลในตอนท้าย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมบรรยากาศภายในฮอลล์กันเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางจุดที่ภาพสั่นมัวไปบ้างค่ะ เนื่องจากกล้องไม่เอื้ออำนวยในความมืดที่มีนะคะ Enjoy ค่ะ อ๋อ
โอป้าโอป้าค่ะ เอามาเตอร์ไหมจ๊ะ
อ๋อ
ถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้
อะไร อ๋อ
คุณแม่ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
มันก็น่ารักดีนะ อันนั้นไม่มีอะไรอ่ะ
อันนี้ทางออกปะเนี่ยนะดูแผนที่ก่อน
ดูวิวอะไรกันอ่ะ
อันนี้เป็น
ที่ไหน ว้า
Sunken
ว
ถ่ายเก็บบรรยากาศหน่อยก็ได้นะ
พี่จิน เห็นเดรกหรือเปล่า
ไหนอ่ะ อันนี้คือเพยอนซีนะ ไปได้ไหม
พี่จินถ่ายรูปกับเดรกเปล่า ว้า
อันนี้คือไผ่ยัง
พายอนเหรอ
ใช่ใช่
ว้า
เล่นไหมคะ อันนี้สแกนด้านนี้นะคะ
เป็นอาโคยิงได้ด้วยเหรอ
เป็นอโคยิงได้อยู่ อันนี้มันต้อง
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มสีดำหนึ่งครั้งนะคะ ก็ดึงแล้วก็ปล่อยนะคะก็สตาร์ทได้ พี่แก้มเก็บข้างนี้ได้เลย
อ๋อได้เลยค่ะไม่เป็นไร
ระวังนะเมย์มา ได้อีกสองครั้งค่ะ
โกงปะเนี่ย
อันนี้กดสีดำอีกรอบใช่ไหมคะ อะไรนะกดสีดำอีกรอบอ๋อไม่ต้องกดแล้วค่ะ ดึงได้เลยค่ะ
ใช้ลูกย้อยเหรอ <laughs> เออ อ๋อ มูนไลท์ ถ่ายละ ที่ไหนอ่ะ
นี่คือ กิฟเฟ่
ทำไมกิฟเฟนเศร้าจัง
ข้างในเป็นห้อง
เหรอ คนนี้จะโค่นต้นไม้ค่ะทีมงาน
โอเค
ซ้ายมือนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น กิฟเฟ่ dungeon
อ๋อ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนี้ก็สวยนะ
เนี่ยเหรอ หลอนๆ
มันมืดใช่ไหม เขาลืมเปิดไฟ ทีมงานลืมเปิดไฟมา ก็บบรรยากาศห้อง
อืม มอลอกยามค่ำคืน เอ๊ะนี่มันพีระมิดปะ
ไม่พีระมิดอีกแบบหนึ่ง เปิดแบบเอส
ว้า หนึ่งสอง อะไรอ่ะเธอต้องกลัวสิ <laughs> ตกใจจริง <laughs> ไม่ได้ทำเขาค่ะอ่ะ เออฮ่าฮ่าฮ่าเออ โอ้ ที่นี่คือที่ไหนนะ
คอนเทล่า
คอนเทล่า
เขาจะจำไม่ได้ สนุกอ่ะ ไปไปกัน เพื่อนรัก
เพื่อนรัก แมงสาบ เฮ้ย เธอเหยียบแมงสาบเหรอ สแกนก่อนเล่นไหมสาว <laughs> ทำไมเธอเหยียบไม่ตายอะรอบเนี้ย โกรธที่ไหนมาหรือเปล่า
สงสัยเอาโคเหยียบไปสาบไม่ตาย เรากำลังจะไปที่อีโค
อุ๊ย ปลาดูสดมากเลยอะค่ะ
เห็นแผงเซลล์ด้วย ขายปลาจ้าขายปลา สรุปขอผัก
ปลาหายไปตัวหนึ่งคนนี้ค่ะ อาเบอร์ต้าป่ะที่เนี่ยอุชิต
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ว่า
ถ่ายรูปเหรอ โอ้ ฝันร้ายแล้วเนี่ยอันเนี้ยอ๋อนี่ยืนตรง fail เลยเหรอ กะจะ fail เลยใช่ปะ ทำไม ตีทุกตีอ่อนโยนจังเลยอะ
พอไหมจ๊ะ
ว่ะ อ๋อ โดนทุกคนเลยหรือเปล่า อีกวะ เข้ามาข้างหน้าอีกหนึ่ง ซ้ายหน่อย เอ้ามันขยับตามเธออะ
มันไม่ตรงใช่มันขยับตาม
เฮ้ยมีพีคข้างหลังแล้วขวามือนี่นี่นี่ น้ำมืดอะเธอโดนเงาคาถาของ เปลี่ยนละ
เวลาสนุกแล้วสิ แล้วก็มีของฝาก ไปรับ item กัน ตอนนี้การุมีสองขั้น
อยู่บ้าน ห่อตัวสวัสดีค่ะทุกคนเราได้ของฝากจากงาน RO มา แล้วก็ pre-order ไป3ชิ้น มีผ้าคลุมหมวก แล้วก็อันที่มีไฟ เราได้เสื้อมา3ตัวค่ะ จะบอกว่าเสื้อตัวใหญ่ๆอ่ะไซส์เอ้ยเสื้อไซส์ใหญ่อ่ะหมดแล้ว แล้วก็ ตอนนี้เหลือไซส์สูงสุดประมาณ M L XL แต่ว่าเสื้อมันจะมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาจัดงานประมาณ3เดือนมั้ง นี่เป็นของฝากที่เราได้ค่ะ ของฝากน้อง อันนี้ไหนไหน เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้ก็ของฝากน้อง นี่ของฝากตากล้อง ของฝากตัวเอง อ่ะ ของฝากตากล้อง ของฝากตัวเอง นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้อันนี้มา unboxing เวอร์ อ้าว แก้ว ได้แก้วมา เรียบร้อย ใครจะมางานนี้รีบมานะคะ แล้วก็ของมีเติมเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ว่าเสื้อผ้าน่ารักน่ารักอาจจะหมดเร็วหน่อย โดยเฉพาะพวกเสื้อไซส์ใหญ่ๆค่ะ จะหมดเร็วมาก เขาบอกว่าเมื่อวานวันเสาร์คนเยอะมาก วันนี้เรามาวันอาทิตย์ที่7 รอบแรก ถ้าอยากแบบคนน้อยๆอ่ะ เดินดูข้างในน้อยๆ ให้มาวันแรกๆ เอ้ย มาช่วงรอบแรกๆของวัน รอบ 11 โมงคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ โอเค อ๋อ เดี๋ยวนะ
เรียวมะ
ทุกคนคือเราซื้อของฝากมา เราไปเซ็นเซอร์ได้ปะ ไปเซ็นเซอร์เลขทีหลัง อ่ะ ปิดโค้ดก่อน อันนี้คือที่เราซื้อมา <laughs> ซื้อให้ตัวเองไม่รู้เท่าไหร่ แล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าโค้ดอะ โค้ดเติมเกมอะค่ะ มันจะได้500ละใบ ใช่ปะ เราได้มา10ใบ
ปิดโค้ดนะ
ถ้าใครที่ ฮะ
ปิดโค้ดนะ
ปิดโค้ดละ เอาเดี๋ยวนะ หน้าตาโค้ดมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งโค้ดเนี้ยจะใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมถึง 24 เมษายน 1 โค้ดใช้ได้ 1 ครั้งค่ะ เรามี 10 ใบ ใครอยากได้ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะ คอมเมนต์ด้วย แล้วเดี๋ยวจะแจกโค้ด เพราะว่าเราไม่ได้เล่นแล้วทุกคนเสียดาย จริงๆมีโค้ดที่ได้จาก Redeem Item ที่เข้างานอีก 2 โค้ดค่ะ เป็นของจินกับของตากล้องเอง แล้วเราทั้งคู่ก็ไม่ได้เล่น เอาล่ะ กดแชร์กันเยอะๆนะ แล้วเดี๋ยวแจกโค้ดให้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน เดี๋ยวรีบตัดคลิปแล้วลงนะคะ บาย อยากถ่ายรูปต่างๆแบบวิดีโอ โอลี่หัวบุบแล้ว ใครทำ
นามันเวอร์
ค่ารอหน่อย
เล่นน้ำเล่นน้ำ
ปิดกล้องปิดกล้อง